มันก็รถม้าผมเอาไม่อยู่วะรถม้าผมเข้าไปแล้วมันตายหากันหมดเลย ถ้ามันหนามากบางทีผมต้องเอาอะไรที่มัน ยิงทะลุโล่ได้ เอานี่ดีกว่า นี่เครื่องยิงหินเนี่ยผมนะเอาไออันที่แพงที่สุดคาตาเพานั่นเอง ก่อนอื่นผมต้องล่อให้มันมาอยู่ตรงกลาง เพื่อที่จะยิงมันทีเดียวให้ตายเอาพลโล่มาอยู่ตรงกลางไว้ พลโล่อยู่ตรงกลาง มันมีโล่มาใช่ไหมงั้นเราเอาโล่กลับไปเลย พลโล่ตรงกลางแล้วให้เครื่องยิงหินเนี่ยทะลวงมันพลโล่เยอะๆก็ได้ โอเค จากนั้นอะไรจะตามพลโล่ดี พลโล่อยู่ตรงนี้ในระหว่างที่ มันกำลังสนใจพลโล่เราให้ทหารธนูยิงออกข้างๆ อันนี้เยอะไปอันนี้เยอะไป พลโล่จะโดนก่อนจากนั้นธนูก็จะยิงสาดเข้าไปตรงกลางพร้อมๆกับเครื่องยิงหินยิงตรงกลาง perfect บ้า แต่ว่าโหเดี๋ยวพลโล่แม่งหนามากครับผม เราต้องให้พลโล่เราเข้าไปดึงความสนใจก่อนเข้าไป ให้มันกระจายอย่างนั้นก็ธนูยิงจากด้านข้างแล้วก็เครื่องยิงหินยิงจากตรงกลางยิงเข้าไป โอ้มันยิงหาอะไรวะนะ ให้มันโดนหน่อยมันยิงมันยิงไปไหนวะนะโอ้โอ้ เครื่องยิงหินแม่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับผม ไอ้ห่ามันยิงไปไหนเหลือแต่คนยิงธนูเนี่ยที่พอโอ้โห คนธนูถือว่ามีประสิทธิภาพครับรอบนี้แต่ว่าโอ้โหแม่งเยอะมากเลย ฉีดดูโอ้โอ้ตายกูตายแรกแอกตายโอเคไม่ไหวครับผมนะเครื่องยิงหินแม่งแพงซะเปล่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยผมไม่ใช้แม่งแล้วเปลี่ยนเป็นบาลิสต้าบ้างดีกว่านี่เครื่องยิงธนูระเบิดครับผม เพราะว่าแผนเดิมอ่ะน่าจะ work อยู่แต่พอเปลี่ยนจากไอ้เครื่องยิงหินเป็นบาลิสต้าแค่นั้นแหละ พอเมื่อกี้มันไม่ work ตรงไอ้เครื่องยิงหิน แม่งทำหาไม่ได้เลย ต้อง พลโล่มาจากนั้นก็พลธนูอยู่รอบๆผมว่าพลธนูเนี่ยใช้ได้ดีใช้ได้ดี ด้านข้างออกด้านข้าง เย่ จากนั้นก็ farmer ตรงกลางจัดไป มา farmer ตรงกลางระหว่างพลโล่โอ้โหไปเลย ยิงนี่ครับธนูระเบิดตูมโอ้เฮ้ยใช้ได้นี่หว่า พลธนูระเบิดนี่ทำประสิทธิภาพได้ดีกับพวกโล่มากเลยโหกระจาย โหไอ้นี่ไอ้พลไอ้ธนูระเบิดนี่แม่งดีว่ะ <laughs> ลุงใช้ตั้งนานแล้ว หมดเลยผมนะทัพที่มันมารวมกระจุกเพราะมันลุมทหารโลกของเราตอนแรกกระจายตายหาไปหมดเลยเพราะโดนธนูระเบิดของผม และพวกที่เหลือเป็นเศษๆก็โดนธนูยิงตายเพียงคน ตราบใดที่มันยังเข้ามาไม่ถึงธนูระเบิดมันก็จะโดนไปเรื่อยๆยิงเพื่อนกูเองโอ้ไปตรงนู้นโอ้โหยิงได้ไกลเหมือนกัน โอเคมันเข้ามาถึงตัวธนูแล้วแต่ไม่น่าจะรอดอย่างเงี้ยตูมโอ้โหมันยิงเพื่อนกูตายห่าหมดเลย <laughs> เหลือแต่มันคนเดียวตัวสุดท้ายแม่งยิงเพื่อนเราตายหาไปด้วยเลยแต่ไม่เป็นไรเราชนะยังดียังดี โอเคมาถึงระดับที่7ครับผมตัง 1,600 ผมชอบธนูระเบิดเอามา ตั้งไว้ มาลองใช้แผนเดิมกันไปก่อนถ้าแผนเดิมมัน work ก็ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่ work โอเคเอาโล่ไว้ตรงกลางอย่างเช่นเคยครับผมนะแล้วก็ธนูไว้ด้านข้าง มา แผนเดิมมันใช้ได้ก็ใช้ไปเรื่อยจนกว่ามันจะไม่ work ไป โหรอบนี้มันมีปืนใหญ่ครับผมนะมีปืนใหญ่2อัน แล้วก็โล่ตรงกลางแล้วก็ธนูด้านข้างผมว่าทัพของผมแกร่งกว่าเยอะเลย เนี่ยโอ้โหดูความฟิตของทัพแล้ว ยิงเข้าไปตรงกลางโดนเพื่อนกูตายหมดเลย <laughs> โดยทหารโล่ผมตายหาหมดแต่ไม่เป็นไรธนูผมนี่มีเยอะกว่ามากเลยน่าจะได้เปรียบมากเลยเห็นไหมเกลี้ยงแล้ว พอทัพหน้ามันหมดแล้วมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วปืนใหญ่จะทำอะไรได้เนี่ยพลธนูผมวิ่งเข้าไป ค่อยๆไปจัดการปืนใหญ่หูแม่งก็ยิงหน้าแหกไม่เป็นไรบุกเข้าไปลุมมันลุมมัน ธนูโหดธนูยิงปืนใหญ่โอ้ยธนูระเบิดจะยิงโดนเพื่อนเมื่อกี้ให้มันไกลหน่อยดูตุ้มโอ้โหมันเกือบโดนหน้าเพื่อนเราไม่เป็นไรชนะแล้ว เยี่ยม ชอบไอ้ธนูระเบิดจริงเลย โอเคมาถึงขั้นที่8ครับผมเกมนี้มี10ขั้นนะผมลืมบอกเกมนี้มี10ขั้นตอนนี้ผมมาถึงขั้นที่8แล้ว เรามีตังค์ 2,000 จัดบาลิสต้ามาคราวนี้เอามาสัก2อัน มีตังค์เยอะไงจากนั้นก็เอาโล่มากันไว้เหมือนเดิมแผนเดิมครับผม ถ้ามัน work ก็ใช้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ธนูด้านข้าง ตรงนี้เยอะไปเอามาแบ่งตรงนี้บ้าง นี่ก็เยอะไปแบ่งตรงนี้บ้างปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเค ไป อุ้ยมาคราวนี้มันเป็นทัพทหารม้าผมอู้กวาดกวาดอู้แม่งกวาดธนูระเบิดกู กลิ้งเลยตายหายังเอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายมันยังดิ้นแดวแดวแดวอยู่โหแต่รอบนี้เจอ chariot ทหารม้าผมนะ ทัพผมแพ้ทางอันนี้มากเลยแม่งทะลุเข้ามาข้างหลังก่อนไงแล้วมึงยังไม่ตายไหมมึงยิงอะไรเนี่ยฮะ โดนชนเข้าไปอีกกลิ้งกลิ้งโอ้ตบตบอ้าวกูตบคืนอ้าว ไม่กลับมาเฉยเลยเว้ย <laughs> ไม่ตายเดี๋ยวมันยังกลับมาเฉยอ้าว กลายเป็นว่ามันรอดจากรถมาแล้วก็กลายเป็นว่าผมจะชนะแล้วเนี่ย <laughs> มันจะตกใจหานะแม่งกลิ้งไปกลิ้งมาไม่ตายสักทีก็บอกว่าผมจะชนะเนี่ยยิงเข้าไปเนี่ยตายมึงทหารดาบวิ่งเข้ามามันก็โดนธนูดิครับ เรียบร้อย <laughs> เมื่อกี้ตกใจทหารม้ามันโอ้โหมันก็ยิงเพื่อนตายอีก <laughs> นึกว่าจะแพ้ซะแล้วแต่ว่ายังรอดผมนะโอเคด่านที่9แล้วผมนะเหลือแค่2ด่านสุดท้ายนี้ มีตัง 3,000 ใช่ไหมจัดบาริสต้ามา3เครื่องไปเลย <laughs> มึงเอ้ยยิงระเบิดผมชอบมากเลยธนูระเบิดเนี่ยแม่งกระจายเป็นวงกว้างไง ถึงแม้ส่วนใหญ่มันจะโดนพวกเราเองเลย <laughs> แต่ไม่แคร์ผมนะต้องมีการเสียสละกันบ้างไม่งั้นชัยชนะจะไม่เกิด นี่แหละกฎสงคราม กูนี่ซุนวูเลยเอาเลยด้านข้าง ตรงนี้ธนูตรงนี้ตรงนี้ด้วยตรงนี้ โอ้โห แน่นหนาไป โหรอบนี้แม่งดูแกร่งมากผมนะทับหน้ามีนักดาบทับหลังมีนักธนูเตียงมาเป็นแถวตอนลึกแล้วก็โหเครื่องยิงธนูระเบิด3อันผมมีแค่2อันแต่ทัพธนูของผมค่อนข้างจะแน่นหนา นี่ ผมก็มี3อันนี่หว่าเครื่องยิงธนูผมมี3อันเนี่ยพอมันรวมตรงกลางผมจะโหระเบิดหมดเลยเห็นป่ะครับพอมันรวมกันตรงกลางปุ๊บเครื่องยิงธนูระเบิดผมจะจัดการได้หมด โอเคด้านข้างยิงเข้าไปยิงเพื่อนกูเองตายหมดยิงคนเดียวโหมันจะยิงพวกเดียวกันเองอีกนานไหมยิงไอ้ตัวสีน้ำเงิน3ตัวเนี้ยยิงมันก่อนไอ้ธนูเนี่ยไม่เป็นไรพลธนูเล็กเราจัดการได้แล้ว ทีนี้เราก็ได้เปรียบอยู่โขผมนะเรายังมีธนูเล็กแล้วก็มีไอ้ธนูระเบิดครบ3อันแต่มันเหลือแค่ธนูระเบิดอย่างเดียว พอธนูเล็กเราเข้าไปได้ใกล้ตัวมันก็จบแล้วเนี่ย ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้ธนูเล็กวิ่งเข้าไปบุกเข้าไป ยิงจากตรงนั้นก็ได้โอเคได้แล้ว1อัน ไปโอ้โหนี่สงครามมากผมหนูธนูใหญ่ผมยังทำงานได้ดีธนูเล็กค่อยๆเก็บทีละอันทีละอัน เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอเคมาถึงด่านสุดท้ายกันแล้วอย่างว่องไวไอ้ย่า โอเค ด่านสุดท้ายมีตัง 2,000 แน่นอนว่าเอาบาริสต้ามาก่อนเลย มีแค่ 2,000 เอามาแค่2เครื่อง แล้วก็ชิลแมนมา พลโล่อยู่ข้างหน้า ใช้แผนเดิมไปก่อนผมว่าแผนนี้มันโคตร work อะ <laughs> ถ้า work แล้วก็ใช้ไปเรื่อยไม่รู้ค้นพบมาได้ยังไงใช้ไปเรื่อยๆเลยมา มันมีอะไร มันมีธรรมดามันมีตัวบอสนี่ครับผมนะมันนี่น่าจะเป็นตัวหัวหน้าผมนะแล้วดูหัวหน้ามันขี้มาเป็นไก่ครับผมนะแล้วไก่มันจะโจมตีได้เว้ยโคตรโกงเฮ้ย ไม่เป็นไรผมบาริสต้าผมน่าจะช่วยได้ตุ้มตุ้มมา ไอตัวข้างหลังนั่นคือตัวหัวหน้าใหญ่สุดของด่านนี้ผมนี่คือด่านสุดท้ายแล้วถ้าเกิดล้มหัวหน้าได้ก็ชนะดูไก่มาแล้วดูการโจมตีของไก่ไก่ไม่วิ่งเข้ามาต่อยตัวผมตายห่าหมดเลยหูแล้วก็หู เฮ้ยผมไม่รอดว่ะ ไม่รอดเลยเนี่ย เรียบร้อยเลยครับโดนทะลวงหมดเลย ทับหน้าของมันยังไม่หมดเลย เพราะโดนไอ้ไก่ของไอ้ตัวบอสทำลายเนี่ยผมนะไอ้บอสขี้มาเป็นไก่แม่งโหดมาก <laughs> บอสแม่งขี้มาเป็นไก่แล้วไก่แม่งโหด ใช้แผนเดิมไม่ work กับผม ผมต้องเอานี่ผมจะเอาแผนให้ทหารม้าของเราทหารรถม้าของเราวิ่งไปหาบอสจากข้างหลังวิ่งทะลวงเข้าไปให้ฆ่าบอสให้ได้แล้วผมจะน่าจะชนะได้ง่ายขึ้น โอเค chariot สองด้านเอา ballista ตรงกลางตรงนี้ หวังว่าไอ้รถม้าสองอันเนี่ยจะวิ่งไปทะลวงเข้าไปถึงตัวบอสจากข้างหลังแล้วก็ฆ่าตัวบอสที่มันขี้มาเป็นไก่ถ้าบอสมันตายอะไรจะง่ายขึ้น แล้วก็เอาโล่มากัน แค่นั้นแหละมาไม่ต้องมีธนูก็ได้ ผมเชื่อมั่นไป รถม้าวิ่งเข้าไปทะลวงเข้าไปถึงตัวบอสทะลวงเข้าไปทะลวงเข้าไปตัวบอสถึงตัวบอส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 มันยังไม่ตายบอสมันยังไม่ตายวนไปวนไปวนไปโอ้โหรถม้าผมพังไปแล้วอันหนึ่งมึงเข้าไปชนเพื่อนตัวเองตายผมว่าไม่น่าแพ้ผมน่าจะแพ้ละ แม่งไง เข้าไปชนเพื่อนกันเองตายรถม้ากูโอ้ยความงั่ง ดีน่ะฝูงใหญ่นะฝูงไหนยิงฝูงนั้นก่อนยิงฝูงใหญ่นั้นก่อนยิงเข้าไปอีกฝูงนั้นอ่ะโอ้โหมึงยิงไปไหน ตายห่าทับหน้าผมหมดเมื่อไหร่มันก็มาลุมแล้ว เนี่ยเหลือแค่ธนูใหญ่อันเดียว ยิงเข้าไปดิมันโหฐานโลกของเรานี่มันโคตรเป็นตัวโหเป็นตัวล่อได้อย่างดีครับผมเรียบร้อยครับมันได้ตายแล้ว ไก่มาแล้วไก่มาแล้วไก่มาแล้วโอ้ไก่เพียบเลยใจเย็นครับไก่ไก่ใจเย็นไก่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 โอ้โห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  ไก่แม่งโหด เวนเอ้ย น่าจะทำยังไงกับมันดีวะ ผมว่ารถม้าน่าจะเป็นทางเดียวที่จัดการบอสได้เราต้องรีบทะลวงเข้าไปหาบอส หรือบางทีจะใช้ catapult ดีเครื่องยิงหินเนี่ยมันยิงไกลๆใช่ไหมล่ะมันจะยิงไปถึงบอสเลยก็ได้ โอเคจะลองเสี่ยงใช้ catapult ดู จากนั้นก็ลองเล่นแบบแผนธนูล้วนไหม เพราะว่ามันไม่มีโล่เลยถ้าผมจะไม่ใช่มันไม่มีโล่เลยดังนั้นใช้แผนธนูล้วนดีกว่า แผนธนูล้วนก็คือแผนธนูอยู่ด้านข้างนี้ทั้งหมด ตรงกลางคือเครื่องยิงหินข้างๆคือ ยิงธนู เพราะมันไม่มีโล่เลยเราจะใช้ธนูยิงมันจนตายแล้วก็ให้ตัวชาวนาเป็นตัวล่อไป ใช่ไม่มีโล่ผมจะใช้ พันธนู ลุมยิงไอตัวที่มันจะวิ่งมาให้ตายหมดให้หมดก่อน แล้วเครื่องยิงหินนี้ก็หวังว่ามันจะยิงโดนบอสยิงเข้าไปทะลุโดนบอสไหม ไม่แม่นเลยยิงเข้าไปยิงเข้าไปนี่แนวนะโอ้เป็นไงธนูมันเยอะพออยู่แล้ว เฮ้ยมันไอ้เครื่องไอ้แม่งเอ้ยเครื่องยิงหินจะโดนทำลายมึงช่วยกันก่อนโอ้โหไก่โอ้โหไก่กูกตายกูไก่ไก่มากูตายบอสนี่แม่งเข้ามาใกล้เกินเนี่ยแล้วเครื่องยิงหินกูพังแล้วเนี่ย ไม่มีประโยชน์ห่าเลยเครื่องยิงหิน เวนเอ้ยตายห่าเลย เครื่องยิงหินผมจะให้มันยิงหน่อย ปืนใหญ่น่าจะดีกว่าใช่ปืนใหญ่น่าจะดีกว่า เครื่องยิงหินมันความแม่นแม่งกากมาก คราวนี้เราเปลี่ยนเป็นปืนใหญ่บ้างแล้วก็ให้ธนูรอบๆเพราะว่าธนูอาจจะดีแล้วมันฆ่าทับหน้าที่ไม่มีโล่ได้สบาย แต่เราต้องมีอะไรที่มันยิงให้มันแม่นเพื่อจะยิงบอสจากข้างหลังได้ โอเคตรงกลางก็คือไอ้คนโฉดแล้วกัน ฮะอ๋อชิบหายแล้วคนเต็ม เอาโล่ก็ได้อะโล่อยู่ตรงกลางตัวนึง <laughs> โคตรโหดเลย โอเคปืนใหญ่หวังว่าจะยิงทะลุไปโดนบอสได้สักนัดหนึ่งอะถ้าได้สักนัดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ยิง ยิงกูว่ายิงโดนโล่ฝั่งตัวเองเชื่อกูไหมล่ะ <laughs> ยิง ไม่ยิงไปไหนวะน่ะ บอสแม่งบุกเข้ามาไวมาก ไม่เป็นไรพวกทัพหน้าพวกนี้น่าจะโดนธนูคาดโอ้โหไก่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 โอ้โห โดนไก่ยิงดิยิงยิงปืนใหญ่ยิงอุ้ยโอ้โหเป็นไรปืนใหญ่เราทำดีครับผมนะ มึงอย่ายิงตรงนั้นมันจะโดนเพื่อนกันเองโอ้โหไม่โดนไม่โดนดีๆเฮ้ยโอ้โหปืนใหญ่ตายแล้วไม่เป็นไรโอ้โหเราจะมีธนูฆ่าบอสให้ได้ยิงบอสเอาธนูยิงเข้าไปอ่ะยิงใส่บอสยิงให้ไม่โดนมันดิยิงให้โดนมันมันจะตายอู้โดนแล้วโดนแล้วแม่งไม่ตาย ธนูปักอยู่ตรงไหล่มันไม่ตาย เมื่อกี้ work แล้วแหละ มันยังขาดอะไรอยู่ คือปืนใหญ่ขาดแค่ปืนใหญ่แม่งยิงไม่โดนบอสแค่นั้นแหละ <laughs> ตรงนั้นนอกนั้นแม่ง work หมดแล้ว ผมว่าธนูอ่ะดีแล้วผมธนูดีแล้วแต่ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรดี ธนูใหญ่ไหมธนูระเบิดไหมอ่ะมันน่าจะกวาดลานได้ธนูระเบิดน่าจะกวาดลานได้เยอะกว่า แล้วก็แน่นอนผมเชื่อว่าแผนธนูนักธนูลุมเนี่ยมัน work แล้วก็แน่นอนว่าชาวบ้านอยู่ข้างหน้า ไป เปลี่ยนเป็นธนูระเบิดบ้างครับผม ทันทีที่ไอ้ชาวบ้านทำไอ้ตัวนั้นโดนลุมทำร้ายมันก็จะอยู่ตรงกลางกันหมดยิงบุ้ง ว้าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ชาวบ้านตายแล้วอย่างไวยิงตูมโอเคไอ้พวกที่เข้ามาได้ก็จะโดนธนูเก็บไม่มีปัญหาที่น่ากลัวคือไอ้บอสน่ะเฮ้ยมึงธนูใหญ่ยิงบอสก่อนธนูใหญ่มึงหันไปยิงบอสก่อนมึงหันไกลมึงไกลมันจะฆ่าหมดแล้วโอ้อ้าวเฮ้ยแล้วมึงตายได้ไงเนี่ยโอ้โดนไก่โอ้ยไก่เวนไก่ไม่ทะลุมายิงโดนธนูใหญ่ของผมเฉยเลย เวรกรรมเอ้ยไปยิงฆ่ามันได้ก่อนรีบๆฆ่าคนตรงนี้ให้หมดแล้วจะได้ไปลุมบอส ได้ป่าวะเนี่ยโอ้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 ตายโดนไก่ฆ่าตาย ทำยังไงจะฆ่าแม่งได้วะเนี่ย ผมจะลองใช้จำนวนเขาว่าดีไหม ธนูหมดอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ จะลองใช้จำนวนเขาว่าด้วยการเอาคนโหดๆไปลุมเล่นแม่ง ถ้าเอาทัพนี้แล้วกัน ทัพโล่หน้า ทัพโล่โหดทัพโล่มาหือมาแล้วก็ทัพธนูไอ้แล้วก็ทัพหอกตรงนี้ นี่ครับทัพสุดแกร่งมีโล่ตรงมีโล่ไว้กันพวกไก่หรือทัพอะไรก็มีทหารหอกอยู่ข้างหลัง จากนั้นธนูก็คอยสนับสนุนจากด้านข้าง เย่ น่าจะ work น่าจะ work ไป นี่ครับผมหูด้วยความแน่นด้วยเป็นไงครับผมโล่แล้วก็มีหอกอยู่ข้างหลัง นี่มันจะคอยกันนี่มาบุกมาเหรอเอาโล่ปาแปะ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 เอาโล่ดัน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 เยี่ยมธนูคอยยิง support เข้าไปแต่ไก่แม่งโหดมากเอาโล่ต้องคอยกันไก่ไว้อะได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมเฮ้ยตายเฮ้ยได้ผลได้ผลนะผมนะทำหน้ามันตายหมดแล้วเหลือแค่บอส นี่ไปไอ้พวกธนูฝั่งนี้กำลังไปลุมฆ่าบอสนะผมถ้าไปโดนไก่ฆ่าตายซะก่อนนะเฮ้ยไก่มันติดศพไก่มันติดโอ้ไก่โอ้โหไก่แม่งพุ่งมาทีตายห่าหมดเลยโดนไก่ฆ่าพวกนี้ก็ลุมเล่นในหานี่อยู่ จะไปไหนของมันวะไอ้สองตัวนั้นเนี่ย <laughs> โอ้น่าจะเสร็จไก่แล้วผมว่านานป้าเขาให้ป้าเขาให้โอ้โหไก่แม่ง โอ้ย ทำยังไงกับมันดีวะ ครั้งนี้ผมใช้แผน ปืนใหญ่3อัน เพื่อหวังว่าสักอันมันจะยิงโดนบอสที่อยู่ข้างหลังครับผม จากนั้นก็ต้องบอสมันจะอยู่ตรงฝั่งเนี้ยผมจะให้คนทับหน้าไปอยู่แถวๆนี้เพื่อล่อให้ทุกคนไปรวมอยู่ตรงนั้นแล้วให้ปืนใหญ่ยิงไปทางนั้นทั้งหมดน่าจะ work โอเค โล่ไปอยู่ฝั่งนี้ ให้ทับหน้าทุกตัวมันอยู่ตรงแถวๆนี้แล้วให้ปืนใหญ่เล็งตรงนั้นถูกต้อง โล่อย่างเดียวไปเลยก็ได้ รอบนี้จะเน้นปืนใหญ่อย่างเดียวแล้วก็ฐานคนข้างสักอันหนึ่งโอเค นั่นแหละครับผมนะ คนโล่ก็จะล่อให้พวกมันให้พวกนั้นเป็นรวมกันอยู่ตรงฝั่งนั้นเป็นฝั่งเดียวกับบอสจากนั้นปืนใหญ่ก็จะยิง เพื่อเน้นว่าเฮ้ยไอ้พวกนั้นแม่งไม่ยอมไปตีตัวโล่มันมาตีมันจะเล็งปืนใหญ่ เมื่อปืนใหญ่ทำไมมันไม่เคยเล็งบอสไปเลยเล็งโอ้ปืนใหญ่ทำได้ดีตรงนั้นยิงโอเคได้อยู่ได้อยู่ แม่งมาจัดการทหารด้านข้างโอ้เวรกรรมเอ้ยโดนทหารด้านข้างโอ้เรียบร้อย เกลี้ยง ไม่ work เว้ย โอ้ยมันยากได้ขนาดนี้วะเนี่ย ปืนใหญ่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 3อันฝั่งนี้กูเน้นมากมึงต้องยิงให้โดนตรงนี้บอสมันอยู่ตรงนี้เว้ย ส่วนฝั่งนี้ เพื่อไม่ให้โดนเพื่อไม่ให้โดน ไอ้พวกนั้นมาตรงด้านข้างให้โล่มากันตรงนี้ไว้ และตรงนี้ก็มีโล่มากันไว้ ตรงกลางก็โล่ไว้ แล้วก็มีบาบาเลียนเคไป ป้องกันด้านหน้าทั้งหมด เพื่อที่ให้ปืนใหญ่เรายิงได้เรื่อยๆมึงปืนใหญ่มึงหันไปทางกลุ่มบอสอ่ะกลุ่มที่มันมีบอสอ่ะหันเป็นป่ะ บอสมันอยู่ตรงนั้นน่ะมึงยิงหาใคร เท่านี้คนตรงกลางก็จะรวมกันหมดนะผมนะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปปุ้ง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 3อันแม่งไก่ปะทะปืนใหญ่เอาดีมา ทับหน้ากูหมดแล้วโอ้แต่ไม่เป็นไรโอ้ยไก่ไก่ไก่แม่งไก่แม่งไม่ทำอะไรปืนใหญ่เฮ้ยได้แล้วโอเคยิงยิงยิงโดนบอสเวนเอ้ยโดนไก่ก่อน ก็ทำยังไงกับบอสแม่งดีวะเนี่ย รู้อะไรไหมครับจัดแปร chariot คราวนี้ไม่ไหวแล้วรถม้า กองพันรถม้า4คันรวด นะ แล้วก็โล่อีก3อันไป รถม้าชนเพื่อนตัวเองกูว่าแล้ว <laughs> ตายห่าเลยโล่หมดกูโอ้ยเอาโดนบอสเอาโดนบอสเอาถึงบอสเอาโดนบอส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 มันยังไม่ตายแล้วว่าเกมมัน bug เลยเนี่ยเฮ้ยเอาให้โดนบอสโดนไหมเรียบร้อยบอสตายแล้วครับผมนะ แต่บอสตายแล้วไงกูเลยโล่แค่อันเดียว แต่เราสำเร็จครับผมนะบอสตายไปที่เรียบร้อยแล้วเกมมันโอ้โหนี่ bug บอสตายนี่ bug เลย เหลือแค่ทหารโล่คนเดียวบัดซบเอ้ย โหโล่แม่งก็สู้เว้ยเอ้ยหันไปสู้เว้ยโล่อันเดียวเจอดาบสองเอ้ยอ๋อโดนฟันหลังตาย เกมมันก็นั่นเอิญเฮ้ยว่าแต่ว่าทหารม้าเฮ้ย work ครับผมนะทหารม้า work แต่เมื่อกี้ทหารม้าเราวิ่งไปชนคนก่อนไง <laughs> คนบัดซบเลย ดังนั้นต้องให้ห่างๆหน่อยแล้วก็เอาโล่อยู่ตรงกลาง โล่อยู่ใกล้ๆ ให้ทหารวิ่งไปก่อนแล้วให้โล่ค่อยๆตามไปอะไรอย่างนี้ อย่าให้ทหารโดนทหารม้ารถม้าเราฆ่าตายเนี่ยปุ้งโอ้โห ออกไปตรงกลางแล้วก็เข้าไปเลยตุ้ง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 เอาไปถึงบอสไปถึงบอสบอสบอสมึงตายห่าหมดเลยทหารม้าผม เข้าไม่ถึงตัวบอสแพ้แล้วสเลดเอ้ย แม่งเข้ามาที่จุดเดียวเกิน บางทีผมอาจจะให้ เพื่อที่จะเอาโล่มาอยู่ตรงข้างหน้าเลยเพื่อให้มันแยกกันจากนั้นก็ทหารม้าด้านหลัง กระจายกันไป อย่าลองดูอ่ะ ทหารแยกกัน ไปอูตูมเข้าไปถึงบอสดึงดอส ทำยังไงดีวะแม่งเอ้ย ทหารม้าบุกเข้าไปเร็วเป็นอะไรที่ไม่ดีผมนะมันจะโดนลุมตายก่อน งั้นเราจะทำยังไงดีอะ เอาโล่มากันไว้ตรงข้างหน้าเพื่อไม่ให้ทหารม้าโดนลุมตายเอาทหารม้า ไว้ตรงด้านข้างสุด2แมป แล้วก็ปืนใหญ่ตรงกลางก็ได้ แล้วก็โล่ทั้งหมดเลยอะ โล่ทั้งหมดนะโล่ให้หมดไปมา โล่ข้างหน้าไว้ทหารม้า2ตัวชนพวกเดียวกันเองดี ถึงบอสไหม ไม่ถึงโอเคได้แค่นั้นก็พอแล้วปืนใหญ่ ไม่เป็นไรโล่เราเยอะคอยเห็นปืนใหญ่มันจะรอดไหมเนาะไม่น่าจะรอดอะไรอย่างเงี้ย ยิงโอ้โหเต็มหน้า ยิง ยิง โอ้โหโดนเพื่อนกูเองดีมึงดีมึงทำดีดีเนาะปืนใหญ่ กูไม่น่ารอดจังหวะเนี้ย ยิงยิงดิยิงยิงดิยิง โอ้โห รอตายรอแพ้ พอแล้วผมไม่ใช้อุปกรณ์อะไรแล้วผมจะเน้นคนล้วนๆแล้ว เอาป๊อตเชอร์มากูเน้นธนูล้วนๆแล้ว ยิงแม่งให้ตายให้หมด คนเต็มใช่ไหมเหลือตังค์500เอาลด unit ลงไปก่อน บอสเชอร์ล้อมรอบ เอาโล่มาอยู่ตรงกลาง เย่ โล่มันอยู่ตรงกลาง Poacher ล้อมรอบ หาฝนธนูกำลังจะไปครับผมมันจะโดนแน่ๆทีนี้เราจะเอาอะไรดี เอาแต่โล่กับ Poacher อย่างเดียวเลยไหม ลบ Poacher มาเพิ่มโล่ เหลือตัง260ลบ Poacher มาเพิ่มโล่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  รอบนี้โล่ผมเน้นโล่แบบสุดๆไปเลยก็ได้ ไม่สนละมาโล่แบบสุดๆแล้วก็ farmer อยู่ข้างหน้า ไป กองทัพโล่และ Poacher เอาโล่อยู่ตรงกลางล่อมันแล้วก็ให้ธนูยิงด้านข้างเอาให้ตายเน้นจำนวนนะผม มา มันน่าจะกันทัพแรกได้สบายครับผมนี่กันกระแทกเข้าไปธนูยิงกราดเข้าไปปูม ไปยิงเข้าไปเนี่ย เอาให้โดนเอาให้โดน แล้วอะไรวะเนี่ยรังสีสีฟ้านี่มันคืออะไรกัน เดี๋ยวหามุมที่มันไม่มีก่อนโอเคมุมนี้มันไม่เห็นเอาเห็นแล้ว ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอเคนี่ความมากของธนูได้เปรียบครับผมยิงเข้าไปเรื่อยๆยิงบอสดิยิงบอสหน่อย ยิงบอสหน่อยยิงบอสหน่อยทุกคนทั้งใครก็ได้ยิงบอสหน่อยไก่มาแล้วไก่มาแล้วสัตว์ได้ยิงเขายิงเข้าไปยิงบอสดิพวกมึงเอ้ยได้โดนแล้วโดนหนึ่งโดนหนึ่งดอกดอกสองดอกสามดอกหนูสองดอกสามดอกมึงยังไม่ตายอยู่เนี่ยไอ้ห่านี่มันถึกมากเรียบร้อยครับผมโดนมึงโดนสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วโอ้โห คุณชนะ pre-alpha ผมจบเกมเรียบร้อยครับผมแม่งเอ้ย ได้ผลจริงๆครับผมนะแผนโลกกันทับหน้าใกล้ทหารธนูลุมยิงพอมันเหลือทหารธนูเยอะเท่านั้นแหละบอสตายครับผม โอเคครับผมก็จบแล้วสำหรับเกม Totally Accurate Battle Simulator หรือว่าการจำลองการสถานการณ์สู้รบที่โคตรสมจริงที่สุดตามชื่อครับผมนะจริงๆแล้วเกมนี้ยังมีอีกโหมดนึงครับผมนะคือโหมด Sandbox ซึ่งเป็นโหมดที่ทำให้เราสามารถตั้งทัพ2ทัพมาประจันหน้ากันได้ด้วยการออกแบบของเราเองแล้วก็ทำได้ใช้ตังค์ไม่จำกัดสามารถออกแบบทัพได้ part หน้าผมจะมาทำก็แล้วกัน ถ้าเกิดเราจะลองจัดทัพแบบจัดทัพหนึ่งทัพธนูแล้วก็ทัพดาบมาเจอกันอะไรมันจะเป็นยังไงโอ้โหน่าสนใจใช่ไหมครับผมนะเอาไว้ part หน้าเราค่อยมาเล่นส่วนนี้ก็แล้วกันมีจัดทัพได้ตามใจชอบเลยก็โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมแม็ก caster สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนฟู